ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง weVLOGtogether KWT ค่ะ เย้ ก็กลับมากับรายการบุกห้องเพื่อน EP สาม แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาไปบุกที่ไหนทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะว่าคอนโดเนี้ยสวยมากๆค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับมอมากๆ อยู่ตรงข้ามกับมอเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือนัดเพื่อนไว้ตั้งแต่แปดโมงนะคะ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วก็ยังไม่ได้ออกเลยนะคะ เพราะว่าเราตื่นเก้าโมงค่ะ แล้วก็แบบทำนั่นทำนี่มาจนเลทมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เพื่อนน่าจะด่าแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ รอติดตามนะคะว่าคอนโดนี้จะเป็นคอนโดไหนแล้วก็ไปพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ออกมาเรียกพี่วินที่หน้าตึกเราแล้วนะคะ เนื่องจากเราและเพื่อนเนี่ยอยู่กันไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ ทีแรกเราก็ว่าจะเดินไป แต่เห็นแดดประเทศไทยแล้วเนี่ยเรารู้สึกท้อมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเรียกพี่วินไปจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ร้อนน้อยลงด้วย ค่าใช้บริการพี่วินนะคะก็ สิบห้า บาทค่ะ ไปลงหน้ามอกรุงเทพนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะข้ามสะพานลอยไปอีกฝั่งเพื่อไปหาเพื่อนกันค่ะ จริงๆเราสามารถเดินไปได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ แต่เนื่องจากเราตื่นสายค่ะ แล้วก็มัวแต่เอ้อระเหยลอยชายนะคะ ก็เลยได้มาบ่าย แดดก็เลยร้อนอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะรอเกอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือคอนโดเป้าหมายปลายทางของเรานะคะ คอนโด Attitude BU นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่กันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานลอยแล้วนะ เมื่อเข้ามานะคะก็จะเจอกับพี่ยามนะ ถ้าเอารถยนต์มาเนี่ยต้องแลกบัตรเข้านะคะ แล้วก็จำกัดชั่วโมงในการจอดสำหรับคนนอกด้วย ถ้าเดินมาแบบเรานะคะก็เข้าได้เลย ที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตึกนะคะ ตึกที่เรามาในวันนี้ก็คือตึก B นะ อยู่ตรงกลางเลย ก่อนเข้าตึกนะคะ เราจะต้องสแกนบัตรเข้านะ ถึงจะเข้าได้ แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีบัตรประจำตึกให้นะคะ ในลิฟต์ก็จะมีการสแกนบัตรก่อนกด และสามารถกดได้เฉพาะชั้นที่เราอาศัยอยู่กับชั้นดาดฟ้าเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถกดชั้นอื่นได้ ที่หน้าลิฟต์ของแต่ละชั้นก็จะมีห้องทิ้งขยะ ก่อนจะเข้าไปในโถงทางเดิน ที่ประตูก็จะมีการให้สแกนก่อนนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนามากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้องเพื่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสแกนบัตรแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปหาเพื่อนกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน
วันนี้ก็มากันที่คอนโด Attitude BU นะคะ ก็อยู่ตรงข้ามมอกรุงเทพเลย ห้องที่เราจะรีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือห้องนี้นั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คนเห็นไหม อยากจะบอกว่าราคานะคะก็แอบแรงนิดนึง แต่รับรองว่าคุ้มแน่ๆค่ะ คุ้มมากๆเลยด้วยสำหรับราคานี้นะคะ ก็ขออุบไว้ก่อนนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์ห้องกันนะคะ ว่าห้องนี้แบบมีอะไรบ้าง มีเฟอร์นิเจอร์อะไร มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร แล้วก็แบบมีอะไร มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราไปดูกันที่ประตูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าอยากนำเสนอมากๆ ประตูนะเป็นแบบดิจิทัลนะคะ ที่สามารถใส่รหัสแล้วก็สแกนบัตรได้นะคะ มีความปลอดภัยมากๆเลย ถัดมาก็จะเป็นชั้นลอยสำหรับวางของนะคะ ที่ไม่เหมาะกับสาวไซส์สเมิร์ฟอย่างเราเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานกับเคาน์เตอร์เล็กๆไว้วางของนะคะ มีตู้เก็บของให้นะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟให้ด้วย ถัดมานะคะก็จะเป็นตู้เย็นสองประตูนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีขนมเยอะมากๆเลยค่ะ ข้างในก็จะมีของกินเยอะมากๆด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะจริงๆตรงนี้เป็นที่วางโต๊ะกินข้าวนะคะ แต่เพื่อนเราเนี่ยย้ายไปไว้ข้างเตียงนะคะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่เก็บของเลย สภาพก็เลยเป็นแบบที่เห็นค่ะ ของเพื่อนเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงข้ามเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีหลังนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะ ถัดมาอีกนิดนะคะ ก็จะเจอกับเตียงพร้อมฟูกขนาด ห้า ฟุตนะคะ เขาแถมหมอนมาให้สองใบ แล้วก็หมอนข้างอีกหนึ่งใบนะคะ ส่วนชุดเครื่องนอนเนี่ยเราต้องซื้อมาเองนะคะ ตรงข้ามกับเตียงนอนก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่มหึมานะคะ พื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถบรรจุเสื้อผ้าเพื่อนเราได้หมดแบบน่าประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ ข้างตู้เสื้อผ้าด้านบนก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นโต๊ะวางทีวีที่มีของเต็มไปหมดเลย ทีวีก็ไม่ค่อยได้ดูนะคะ วางไว้ประดับเพื่อความสวยงามเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวที่ระเบียงนะคะ ตอนนี้ขอรีวิวห้องให้เสร็จก่อนละกันเนาะ ทางด้านข้างเตียงนะคะ ก็จะมีโซฟาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวที่เพื่อนเราย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ พร้อมกับเก้าอี้อีกสองตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะคะ ไปดูกันในส่วนของห้องน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ พื้นที่ใช้สอยในห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะเจอกับชั้นวางของแล้วก็ชักโครกนะคะ ถึงแม้ว่าพื้นที่ใช้สอยในห้องน้ำจะน้อยนะคะ แต่เขาก็ยังแยกห้องกั้นแบบโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้ด้วยนะคะ ในห้องอาบนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ชั้นวางของให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย พื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างมีจำกัดนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันที่ระเบียงข้างนอกกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดกระจกออกไปนะคะ เราก็จะเจอกับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องที่ทางคอนโดมีมาให้นะคะ เพื่อเราไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะ ที่ด้านบนตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นราวตากผ้าขนาดเล็กค่ะ สำหรับตากผ้าคุณหนูนะคะ อย่างที่เราบอกไปค่ะ ระเบียงแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีทุกห้องนะ มีให้แค่บางห้องนะคะ แล้วแต่เจ้าของห้องเก่าเลย อันนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าที่เพื่อนเราซื้อมาเพิ่มนะคะ เนื่องจากที่ตากผ้าที่เขาให้มาเนี่ย มันน้อยเกินไปนะคะ ไม่สามารถตากได้นะคะ ก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มนะคะ วิวห้องเพื่อนเรานะคะ ก็จะเป็นวิวติดริมสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลย ดูสิทุกคน บรรยากาศดีมากๆ แบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ย้ำนะคะว่าทุกห้องไม่ใช่ราคานี้นะ ราคาห้องแต่ละห้องนะคะ จะขึ้นอยู่กับเจ้าของห้องที่ปล่อยให้เช่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องศึกษาดูให้ดีๆก่อนนะ ค่าแรกเข้าของห้องนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ โดยแยกออกเป็นค่าเช่าล่วงหน้า หนึ่ง เดือน แปดพันห้าร้อย บาท และเงินมัดจำสองเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ค่าน้ำยูนิตละ สามสิบห้า บาท ส่วนค่าไฟนะคะ จะคิดตามหน่วยของไฟบ้านเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องที่เจ้าของห้องให้มานะคะ ก็จะมี หนึ่ง เตียงพร้อมฟูกขนาด ห้า ฟุต หมอน สอง ใบ หมอนข้าง หนึ่ง ใบนะคะ สอง ตู้เสื้อผ้า built-in สาม โต๊ะวางทีวี สี่ ชั้นวางของ ห้า โต๊ะกินข้าวพร้อมเก้าอี้ สอง ตัว หก โซฟาค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมาให้นะคะ หนึ่ง ตู้เย็นค่ะ สอง ทีวี สาม ไมโครเวฟ สี่ เครื่องปรับอากาศ ห้า เครื่องทำน้ำอุ่น และ หก เครื่องซักผ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูส่วนกลางของที่นี่กันบ้างนะคะ เราอยากจะบอกว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบมันทัชมาก แบบทัชใจมากๆเลยนะคะ เราก็กดลิฟต์ไปที่ชั้นแปดนะคะ เพื่อจะไปดูดาดฟ้ากันก่อนเลยนะคะ ออกจากลิฟต์มาก็ใช่ว่าจะเจอดาดฟ้าเลยนะคะทุกคนเราต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ซึ่งบันไดเนี่ยบอกเลยนะคะว่าชันมากๆ ถ้าเดินไม่ดีเนี่ยมีกลิ้งตกลงมาแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้นมาด้วยนะคะทุกคน เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ก็จะเจอกับดาดฟ้าในตอนกลางวันที่แดดนั้นร้อนระอุยิ่งกว่าอยู่ในทะเลทรายอีกค่ะทุกคน ที่ทางเดินนะคะก็จะเป็นลู่วิ่งแบบนี้เลยนะ ใครที่ขยันเนี่ยก็สามารถมาวิ่งได้นะคะ ต้อนรับแดดแบบนี้คือกำลังดีมากๆนะคะ วิตามินซีสูงมากๆเลย ที่ริมทางทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเจอดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ เรียงรายยาวตลอดเส้นทางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยข้ามไปที่ตึก A นะคะ เพื่อไปดูสนามฟุตบอลมินินะคะ แล้วก็สนามมวยด้วย ตอนนี้นะคะเราก็เดินข้ามมาที่ฝั่ง A เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่สนามบอลมินิกันก่อนนะคะ ที่สนามบอลก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถมาใช้ได้ฟรีนะ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเราต้องเตรียมมาเองนะคะ เราไม่แน่ใจว่าที่ส่วนกลางเนี่ยมีให้ยืมหรือเปล่านะ แต่ใช้แล้วนะคะต้องรักษาความสะอาดให้เขาด้วยนะคะ เก็บขยะของเราเนี่ยออกไปด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามมวยเลยนะคะเราเนี่ยคาดว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานานแล้วล่ะค่ะ น่าจะผ่านสงครามมาเป็นอย่างหนักด้วยนะคะ น้องถึงแบบสาหัสขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนแดดโดนลมโดนฝนด้วยละมั้งคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยอยู่ในสภาพที่เอิ่มน่าจะยังใช้งานไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูจุดชมวิวกันบ้างดีกว่านะคะ วิวที่เห็นเนี่ยก็จะเอิ่มมันก็จะเบสิกเลยนะคะ อย่างที่ทราบค่ะว่าหอเอ่อคอนโดนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับมอกรุงเทพ เพราะฉะนั้นวิวที่เราจะเห็นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นมอกรุงเทพอยู่แล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวที่เห็นได้จาก Attitude BU นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนก็จะเห็นมอกรุงเทพนะคะ แล้วก็ถนนที่มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็รถติดมากๆ ก็จะเห็นเป็นมอกรุงเทพแบบนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากมอกรุงเทพนะคะ เดินข้ามสะพานลอยไปก็จะถึงมอกรุงเทพแล้วนะคะ วิวข้างๆ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะที่นี่ Attitude BU ค่ะ พักจากฝั่ง A แล้วเรามาดูทางฝั่ง C กันบ้างดีกว่านะคะ ที่ฝั่ง C เนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างจากฝั่ง A สักเท่าไหร่เลยล่ะค่ะ แต่ที่ต่างกันนะคะก็จะไม่มีสนามบอลนะคะ แล้วก็จะไม่มีสนามมวยด้วย แต่จะมีเป็นโต๊ะนั่งชิลไว้ให้เมาท์มอยกันนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะคะ วิวข้างบนก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ทุกคนแบบแดดร้อนมากๆนะคะ แต่ว่าถ้ามานั่งตอนเย็นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะร่มรื่นแล้วก็แบบสงบมากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะกับการแบบมานั่งดริงก์กันนะคะ โอเคค่ะ เราย้ายลงไปกันที่ชั้นหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับล็อกเกอร์ที่เอาไว้ใส่บิลค่าน้ำค่าไฟของแต่ละห้องนะคะ ที่หน้าลิฟต์เนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์แล้วก็โทรศัพท์ฉุกเฉินค่ะ ที่ข้างล็อกเกอร์เองเนี่ยก็จะมีตู้เซเว่นนะคะ ของกินเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ในส่วนของอันนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ค่ะ ที่เอาไว้ใช้ลงทะเบียนยืมห้องประชุมนะคะ ที่เป็นส่วนกลางนะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนกลางทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้บริการกันได้ค่ะ เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็จะเจอกับสไลเดอร์นะคะ ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยเคยเล่นมาแล้วนะคะ แล้วก็หัวเนี่ยเกือบกระแทกกระจกกันเลยทีเดียว แรงมากนะคะ ใครที่จะเล่นเนี่ยก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ อันนี้เลยค่ะ เราอยากจะบอกว่ามันอันตรายมากๆนะคะ จะเล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเจอกับโต๊ะนั่งเล่นแบบพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หลากหลายสีมากๆ เลือกใช้กันเลยนะคะ ว่าแบบอยากได้สีไหนก็คือนั่งสีนั้นไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเจอกับโต๊ะปิงปองที่กลางห้องเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถไปยืมอุปกรณ์ที่เคาน์เตอร์ที่เราบอกไปได้นะคะ อันนี้ที่เรากำลังจะเดินตรงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะ ที่เราสามารถเนี่ยมานอนได้นะคะ เพราะว่าแอร์เนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องทำเรื่องขอยืมที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ ถึงจะใช้บริการที่ห้องนี้ได้นะคะ ก่อนจะเข้าห้องเราก็ต้องติ๊กเข้าไปด้วยนะคะ ติ๊กบัตรด้วย ห้องประชุมเล็กนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องประชุมใหญ่เนี่ยหนึ่งห้องค่ะ ถัดมานะคะ เดินมานะคะ ก็จะเจอกับโต๊ะอ่านหนังสือที่อยู่ริมหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากเพราะว่ามีที่กั้นให้ด้วยนะคะ สามารถมานั่งทำงานได้นะคะ เพราะว่าแอร์เนี่ยมันเย็นมากๆค่ะ เราแนะนำมากๆนะคะ แล้วก็จะประหยัดไฟในห้องด้วยนะคะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่นะคะ ข้างในเนี่ยแอร์เย็นเหมือนกันค่ะ ทุกคนสามารถทำเรื่องขอยืมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือตรงตรงกลางนะคะ เราก็สามารถมาใช้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูห้องฟิตเนสกันบ้างนะคะ ก่อนเข้านะคะเราก็ต้องสแกนเข้าค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ ที่เนี่ยระบบความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อเข้าไปข้างในนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือลมเย็นปะทะหน้าแบบเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีล็อกเกอร์ให้เก็บของนะคะ ที่เป็นล็อกเกอร์สีเหลืองๆอันนี้นี่เอง คือมันสามารถเก็บของส่วนตัวที่เรานำเอามาออกกำลังกายด้วยได้นะคะ อุปกรณ์ในการออกกำลังกายก็จะมีให้เล่นหลากหลายเลยค่ะ เลือกเล่นได้ตามสะดวกเลยนะคะ ถัดเข้าไปนะคะก็จะเป็นห้องซ้อมเต้นค่ะ อันนี้ทุกคนสามารถมาใช้บริการกันได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาใช้บริการห้องฟิตเนสเนี่ยเราก็เห็นว่ามีคนมาใช้บริการห้องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนมาจอยกันได้นะคะ ทุกคนแบบ friendly กันมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะถัดออกมาจากห้องฟิตเนสข้างนอกเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยอยากจะบอกว่าสะอาดมากๆนะคะ ทุกคนแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็แบบมีทิชชู่มีอะไรให้พร้อมนะคะ ถัดจากห้องน้ำมานะคะ ก็จะเป็นห้องซักผ้าอบผ้าแบบหยอดเหรียญนะคะ มีตู้แลกเหรียญให้ด้วยนะ ที่เครื่องซักผ้านะคะ สามารถใส่ได้แค่เหรียญสิบนะคะ ค่าใช้บริการต่อครั้งเนี่ยก็ห้าสิบบาทค่ะ ทั้งซักแล้วก็ทั้งอบเลย แล้วก็จะมีชั้นไว้ให้วางตะกร้าผ้านะคะ เพื่อที่มันจะได้แบบไม่ขวางทางสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ ถัดจากห้องซักผ้านะคะ ก็จะเป็นสตูดิโอถ่ายภาพค่ะ ก็สำหรับเด็กมอกรุงเทพที่เรียนมัลติมีเดียหรือว่าเรียนนิเทศนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการห้องนี้ในการถ่ายภาพถ่ายทำหรือว่าถ่ายโฆษณาอะไรก็ได้นะคะ มันใช้ฟรีนะคะ ห้องนั่งเล่นและห้องอ่านหนังสือนะคะ เราสามารถที่จะเปิดแอร์แล้วก็เปิดไฟได้นะคะ แต่เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราต้องปิดให้เรียบร้อยด้วยนะ เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้มาใช้บริการได้อีกค่ะ ที่ด้านนอกทางฝั่งขวามือก็จะเป็นที่นั่งเล่นแบบ outdoor แบบนี้เลยค่ะ สงบแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะ สามารถมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายมุมไหนก็แบบออกมาสวยแน่นอนค่ะทุกคน ทางด้านนอกฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำเนี่ยก็จะยาวไปถึงตึก C เลยนะคะทุกคน แต่ว่าที่ตึก A เนี่ยก็จะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ แต่ทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่สามารถมาใช้บริการสระว่ายน้ำที่ตึก B และตึก C ได้เช่นกันค่ะ สระว่ายน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะแยกไว้อ่างเล็กอ่างใหญ่นะคะสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ทุกคนไม่แออัดกันแน่นอน มีพื้นที่ลึกพื้นที่ตื้นให้ได้เล่นนะคะ สามารถมานั่งหย่อนขาแล้วก็มานั่งว่ายน้ำได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ